ว่าไงครับเบบี
เธอไปส่งสองกับน้องสาวเขาไหม
ได้เลยสองสองกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เอง
โอเคครับจัดไป โอ้โห ของแท้วะ
ไม่ดาวได้ไงอะ ยิงคมนะ ที่รักไหวชิวที่รัก
ไม่กดดันเจอไอดอล
เออได้เหมือนกันเนี่ย
อะไร อุ้ย
เออ